ก็สวัสดียามค่ำคืนครับทุกคน อันนี้คือเพื่อนรักของผมนะฮะ พี่แหวง หรือลุงแหวง นะฮะ หนุ่มบิ๊กไบค์ของเรานี่เองนะ วันนี้ก็ นะฮะ มันค่ำแล้วยังไม่ได้กลับนะฮะ ยังไม่ได้กลับก็เลยว่าจะนอนในวานอนนี่แหละ พรุ่งนี้เช้าค่อยเดินทางกลับ วันนี้ผมจะขอเลี้ยงข้าว เพื่อนรักของผมนะฮะ นะวันนี้พามากินหมูกระทะนี่เลยหมูกระทะนี่เองนะฮะ พี่แหวง คืนนี้นอนกับผมก่อนสักคืนหนึ่ง ค่อยเดินทางกลับขอนแก่น เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยนะ นานๆเนี่ยจะเจอกันทีนึง นะก็วันนี้ก็เอา มานอนด้วยกันสักคืนนะ วันนี้กินหมูกระทะกัน
หมูกระทะเลยเหรอ
เออ
มากินได้มากขนาดเลยเหรอ
ก็แล้วแต่เจ้าแล้ว
สิ
กินมากกินน้อยก็แล้วแต่เจ้าแล้ว
อ๋อนึกว่าจะมากินข้าว
จ่ายเองไก่เองเนอะเลี้ยงค่อยด้วย
นึกว่าจะมากินข้าวจักจาน
โอ้กินข้าวจากจานเนาะ
จาน
เออ นี่ฮะลุงแหวงฮะ นะฮะ เรา ก็มาผูกพันกันที่กกอกใช่ไหมท่าน
อ่ะเออ
เรารู้จักกันที่กกอกเนาะ
เออที่กกอก
เป็นมิตรภาพที่ดี
เออ
สมัยก่อนตอนที่สร้างพญานาคเนี่ยท่านเป็นคนรดน้ำต้นไม้นะ
เออ เออก็ว่าอย่างนั้นแหละ
มีหน้าที่รดน้ำต้นไม้ที่ลานพญานาคครับคนนี้
เออ
สมัยก่อนเนี่ยเขาจะหยิ่งมากไม่ค่อยคุยกับผมหรอกเขาจะหยิ่งมากแล้วก็
ผมก็เกรงใจไม่กล้าคุยไม่กล้าสนิทกับ้ใครอะนะ
โอ กว่าจะสนิทกันได้เนี่ยไม่ธรรมดานะทุกคน
เพราะว่า ไม่รู้ใครเป็นใครตอนแรกเนาะมันก็ไม่รู้จักเนาะอืมเราก็ยังไม่แล้ว
เออ เขาจะหยิ่งเขาจะ
แล้วเราก็ยังไม่มีช่องแล้วไม่เล่นอะไรรู้เรื่องเลย
อ๋อแต่ก่อนไม่ยังไม่เปิดช่องเหรอ
เออไม่เปิดแล้วตอนแรกๆอ่ะ
โอ
ไม่รู้เรื่องเลยก็เลยอยู่เฉยๆเงียบๆไปบ้านยายไปวัดอย่างเดียวเรามารถ
้ ครับ
จะจะคนมันเยอะไม่กล้าไปคุยกับใครไม่รู้จักใครไม่รู้ใครนอนที่ไหน
แล้วเรามาสนิทกันตอนไหนวะเราไม่เรามาสนิทกันตอนไหนเนี่ย
มันก็ มันก็นานไงเราไปบ่อยๆบ่อยๆมันนานเนาะ
<laughs> เห็นกันบ่อย
มันกันบ่อย
เดินผ่านไปผ่านมาก็เลยเห็นกันบ่อย
ก็ไม่ไม่
ก็เลยมาสนิทกัน
เออไม่ดีไม่รอบไง้
โอ ฮะ
เห็นกันบ่อยๆเนาะ
เออ
ก็ได้พูดได้คุยไปก็อ่ะ
เออ
ก็พอคุยได้พอคบได้ก็เนาะอันคนนี้เนาะอะไรนี้เนาะ
โอ้พอคบได้ เอาถามหน่อยวันนี้ไหนเราก็เจอกันแล้ว ตั้งแต่เรารู้จักกันมาผมเป็นคนยังไง
นะ
เป็นคนยังไง
ก็เป็นคนอย่างนี้แหละ เหมือนเดิม เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะก็ดีใจฮะ
แต่ก็อาจจะอาจอาจจะนั้นนี่บ้างแต่ก็ไม่เห็นว่าไป ไอ้พานเกเรอะไรไปด่าใครนะดูๆนะก็ดีอยู่แล้วล่ะ
โอ้ไม่เคยด่าใครเห็นปะ
อาจจะว่าแบบ ไอ้เป็นนิยายอยู่เรื่อยนะให้ให้ให้ตกใจอยู่เรื่อย <laughs> แต่งเรื่องอยู่เรื่อยทำอะไรขนลุกอยู่เรื่อยนะ
โอ
เอ้อ
ฮะ เนี่ยฮะวันนี้ก็เอา วันนี้ก็พาเพื่อนรักมาเยี่ยมมานอนนิวาสแล้ว
มากินมากินข้าวนะมานอนว่ามา
เออ มามาวันนิวาสแล้ววันนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับพรุ่งนี้ก็กลับขอนแก่นเนาะ
มาจะกลับ กลับกลับกายการกลับ
เออแยกกันกลับไม่ค่อยได้เจอกันนานครับเพราะว่าแกก็มีภาระหน้าที่ของแกผมก็มีภาระหน้าที่ของผม
เออ
เนาะต่างคนต่างอยู่
เห็นก็ว่าจะให้จะกลับเลยก็ดึกเนาะก็พักก่อนค่อยค่อยกลับพรุ่งนี้
เออพักก่อน
มันไม่ไหวแล้ว
อืมพักก่อน
พอแรงก็เหนื่อยก็ไกลกว่าจะมาถึงนะขี่รถเมื่อยไม่ไหว
เออ สุดยอดมากเลยรู้ไหมครับทุกคน
เออเหนื่อย
วันเนี้ยนะฮะถ้าไม่มีการเลือกตั้งเนี่ยไม่เจอลุงแหวงนะ
เออเลย
วันใช่ไหม
เออก็น่าอาจจะมีส่วนแต่ก็ตั้งใจจะมาแล้วมันนานแล้วไม่ได้มาทีนะ
แต่หาข้ออ้างไม่ได้
อ่าหาเขาอ้างไม่ได้ว่าว่าจะว่าจะมาไปไหนไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะ
แม่บ้านไม่ยอม โอ้
เออเอานี่แล้วเขาอ้างแล้ววะ
เออก็เลยนี่เป็นข้ออ้างว่า
ไปเฮ็ดเวียกบ้านมาแล้ว
มาช่วยพี่น้อง
ไปใจเสียดก็ว่าประชาชนอยู่นั่นเนาะ
เออมาช่วยพี่น้อง
เราสิทธิ์เสียงก็ยังดี
มาช่วยพี่สมบัตินะ
<laughs> เออใช่
เออก็เลยว่าถ้าไม่มาเนี่ยไม่ได้เด้อเลยต้องมาช่วยกันพี่น้องกันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านเนาะเออ
ก็ไม่ได้เลย พอได้มาร่วมบุญด้วยไงเห็นว่าไปทอดพระป่าเลยเนาะก็ก็ดีเหมือนกันื
อ ม นะฮะ
มีโอกาส
ก็เราเจอกันก็ดีใจวันนี้ก็ กว่าจะเดินทางมาถึงกกอกเลยเราอู้สุดยอดมากเลยท่าน
นะ
เป็นยังไงบ้างอะหลงถอกหลงทางอีนุงตุงนางเลย
โอ้กว่ากกอกก็จะมานี่แหละมันไม่ใช่ไม่หลงทางไงหรอกผมหลงรถมากกว่า
ลงรถยังไง
เพราะว่ารถแบบนี้มันเยอะ
โอ้รถกระบะมันเยอะ
ค่ะทำไมมันหลงไง
สีมันเหมือนกัน
อ่าสีเหมือนกันมันหลงแต่ถ้าเรามาเราตั้งใจไปนั่นไปนี่แล้วก็วิ่งวิ่งเอาเองอาจจะไม่หลง
โอ้ โอ
เราดูจากจากป้ายก็พออันนี้หลงรถนะสิ
้ เห็นสีเดียวกันก็วิ่งตามเขาเลย
อ่า ฟังวิ่งตามเลยมันอยู่อยู่ไกลกันจอดไกลกันเราก็พอไปดูเบอร์เอาไม่ใช่เอกทำเลย
โอ้ย เชื่อไหมวันนี้เดินทางเนี่ยปกติเดินทางประมาณสองชั่วโมงวันนี้ผมใช้เวลาเดินทางประมาณสามชั่วโมงกว่า
ไม่คุ้นเลย อ่า พอหลงรถ
<laughs> ส่งรถตามหากันรอกัน ตามหากันรอกันกว่าจะโอ้ใจลุงนาง
ขนาดว่าอันนี้เราขับก่อนแล้วคันนี้ตามก้นไปก็ไม่รู้คันหน้ามาแซงได้ไงแล้วมาทำเปิดไฟไปพริบว่าจะเลี้ยวเลยนะเราก็เลยเลี้ยวนำไปดิไปแท้เป็นแซงเขาแซงเจ้ามาอีกอ่ะ
เออ อ๋อ ก็เลี้ยวตามไปเลย เออ
อ้าวมันหลงไปได้ไงก็เห็นไฟกระพริบก็ว่าพริบกับไฟเลย
เออ อ่ะแต่ยังไงก็แล้วแต่เรามาถึงวานอนนิวาสนะครับทุกคน วันนี้นะค้างด้วยกันสักคืนเนาะ
ทางกันพรุ่งนี้ค่อยกลับมันเมื่อยนะมันไกลไม่ไหว
พรุ่งนี้ค่อยกลับวันนี้ก็ พามากินหมูกระทะนะครับนี
กินข้าวก่อน กินข้าว กินหมู่กระทะเลย
รู้สึกว่าไงกันท่าน
แล้ว
ฮะ
เราเขาจะมาเขากลับมาเขาปิดร้านแล้วมั้ง
ไม่ เออไปถามเลยเขาปิดยัง
ไม่มีไม่มีคนมาหาร้านหรือเปล่า
ไปถามยัง ปิดร้านยังครับ ปิดแล้วเหรอ
นั่นผมว่าแล้วมันมีคนมาเขาปิดร้านแล้วอะไรพามากินอะไรเขาปิดร้านแล้ว
เอา เอาเขาปิดร้านแล้วอ่ะ
โอ้ไปหากินข้าวแกงข้างทางไปซื้อลูกชิ้นปิ้งก็ได้หรือปะ
<laughs> โอ้เอาไปเสร็จไป
เออไปซื้อลูกชิ้นปิ้งไปกินที่ห้องก็ได้หรอก
ซื้อลูกชิ้นปิ้งไปกินที่ห้องเนาะ
เพราะว่าไม่ได้หิวมากอะนะ
อ๋อ
เออก็ยังว่ามันดู
หรือเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเจ้าเดิม
จริงๆเขาปิดหมดแล้ว
ครับ
เออ
เลยโรงพยาบาลไปมีร้านนั่งอยู่เนาะ
นั่งชิวๆอินดี้อินดี้เลย
ครับ
กับข้าว
ตรงไปใช่ไหม
ครับตรงไปเลยโรงพยาบาลไปอยู่ฝั่งขวามือ
อยู่ขวามือมีสองร้านเนาะ
ครับผม
ครับผม ไปไหมพี่แหวงมานั่งกินข้าวตรงนู้นนะครับว่าเลยโรงพยาบาลไปหน่อยนึง จะไปนั่งกินข้าวด้วยกันสักหน่อยไหมอ่ะ หรือว่ายังไง
กินข้าวมั้งน่ะ
โอเคไปครับไป ขับตามผมมาไม่หลงนะ
ไม่ลงไม่ลงนะ
เออจำทะเบียนรถให้ได้เด้อ จำไม่ได้หากันไม่เจอเด้อ ค่อยๆสิปล่อยเจ้าทิ้งไว้ตรงนี้แหละ ไม่ออกมารับแล้ว อ้าวนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดครับทุกคนว่าจะมาเลี้ยงข้าว มาเลี้ยงหมูกระทะพี่แหวงนะปิดแล้วนะครับทุกคน เอาเอาเอา นี่แหละนี่คือฮะ
ถามจริงๆไอ้ไอ้ไอ้คลิปนี้แกล้งกันหรือเปล่าเนี่ย
แก้ยังไงท่าน
แกล้งกันหรือเปล่าเขาปิดร้านพามากิน
ผมก็ไม่รู้ผมก็เพิ่งมาแต่ว่าผมเคยมากินไอ้ตุมตามตรงเนี้ย
<laughs> ก็เลย โอ้
เออ
เคยเคยมาแต่เจอปิดร้านมาแกล้งกันเลยเนี่ยโอ้โห
เคยมากินไอ้ตุมตามตรงเนี้ยเออ ก็มาดึกๆอย่างนี้แหละแต่ว่า
เรามากินเขาร้านก็ปิด
เออเขาก็ไม่ปิดนะแต่ว่าท่านก็มาช้าไง
ไปซื้อลูกชิ้นเราไปกินหนังเขาหน่ะ
ผมโทรหาท่านมาแต่ค่ำ
เขาก็ยังไม่เสร็จเนาะยังทำนั่นช่วยนี่ยัง
ทำอะไรบ้างวันเนี้ยถามหน่อย
ยังดูเขากำลังร้องเพลงคนร้องเพลงก็เลยเขาหยุดฟังก่อน
ในเอาในว่าไปวัดไง
ไปว่าไปส่งป้าไอ้ไปส่งยายไปส่งย่าพาแล้ว
เอาไปส่ง
มีแต่ไม่ออกมาจำศีลไม่ออกนะ
เอาไปจำศีลที่วัดไปส่งย่าพาไปจำศีล
อ่าผู้หญิงมาจำศีลอ่า
โอ
คือพ้ระอาจารย์มีรูปเดียวก็ออกก็ไม่มี
เออ ผมถามพ่อฟื้นว่าพี่แหวงจะไปนอนวัดมันมาตกใจอยู่ด้วย
อ่า อ่าผมก็เลยไปดูว่าจะได้นอนไหมแต่มีที่พักที่นอนนอนได้ไหมนะก็เลย
เออ
เห็นแต่มีแม่ขาว ก็เลยดูไม่หมดก็ออกไม่มีเลยพระพุทธเจ้ารูปเดียวก็เลยเอาก็เลยก็เลยไม่พูดเลยไม่อะไร
โอ้ ครับ อ่ะไม่เป็นไรก็ดีใจที่ลุงแหวงมาวันนี้ไป
ไปถามพระอาจารย์คุยกันไปแล้ว
วันนี้เราก็ไปนอนด้วยกันสักคืนนึงก่อนเดินทางกลับเนาะ แล้วเราจะเจอกันอีกไหมเนี่ย
ก็เจอแต่ก็ไม่รู้ว่าวันไหนเดือนไหนเนาะเจออยู่
เจอกันอีกเนาะ เออ ครับ
บอกวันเถอะมันจะ
อ่ะนี่ก็เอาวันนี้ก็มาเจอกันแล้วดีใจ
มีเวลาก็มา
นอนด้วยกันสักคืนก่อนแยกย้ายครับ เอฟ ซี วันนี้เราอยู่วานอนนิวาสเนาะ
อ่า
แล้วก็กินข้าวกันก่อนแล้วก็ค่อยเข้าห้องพักแล้วก็พรุ่งนี้ก็แยกย้ายทางใครทางมันนะครับทุกคน อันนี้ก็เพื่อนรักของผมครับ
เดินทางไปไปมาตัวอะไรไปมาตัว
อ่ะพี่แหวงนี่เองนะอ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ